ดีค่ะ นี่คือขนมครกไทยที่กำลังอยู่ในกระแสในนิวยอร์กอเมริกาทุกวันนี้นะคะ กล่องหนึ่งจะมีอยู่ 9 ชิ้นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ อันนี้ตัดเป็นชิ้นๆก่อนที่จะเข้าไมโครเวฟ ส่วนในนี้ก็คือโอวัลตินค่ะ จะกินขนมครกตามด้วยโอวัลติน เขาให้อุ่น 2 นาที แต่นี่อุ่นนาทีครึ่ง อร่อยค่ะ อ้าว อ้าว ติดกัน ไม่ติดกันล่ะ ตัดขาดแล้วนะ ยังติดกัน มันอร่อยอยู่ตรงเนี้ยค่ะ นี่ ด้านล่าง ถ้ามีใบกุ้ยช่ายผสมหั่นใส่ลงไปด้วยนะ จะอร่อยมาก แต่อันนี้เขาทำ จริงแล้วขนมครกไทยจริงๆนะคะ มันจะต้องมีใบกุ้ยช่าย นี่ ชิ้นเมื่อกี้จะมีมะพร้าวอ่อนด้วย โอวัลตินยังร้อนอยู่ ไหนลองชิมชิ้นทางนี้สิ ว่าจะมีมะพร้าวอ่อนไหม กล่องหนึ่งมีอยู่เท่านี้แหละค่ะ 9 ชิ้น ราคา 3 ดอลลาร์กับ 25 เซนต์ ไม่มี จะมีมะพร้าวอ่อนอยู่ทางนี้ จริงด้วย ตามด้วยโอวัลติน โอ้ โอวัลตินยังร้อนอยู่ ชิ้นนี้ นี่ค่ะ หมดไปแล้วสี่ชิ้น โอ้ ห้าชิ้นค่ะ กินกับโอวัลตินก็อร่อยดี ว่าตัดขาดแล้วนะ นี่ ชิ้นนี้ ชิ้นเมื่อกี้มีมะพร้าวอ่อน ชิ้นนี้มีมะพร้าวอ่อนไหม โอ้ย เอา คีบไม่ขึ้น ดูสิ เอาด้านนี้ นี่ คว่ำ เริ่มแล้ว นี่ไงคะ ชิ้นมะพร้าว มันอร่อยอยู่ตรงเนี้ย เหนียวเหนียว แต่โอวัลตินไม่ได้ใส่นมนะคะ เป็นโอวัลตินกับน้ำร้อน เพราะว่าขนมครกหวานอยู่แล้ว นี่ ความอร่อยอยู่ตรงหนืดๆ เหนียวๆ เนี่ยค่ะ หมดแล้ว หมดแล้ว เนี่ยค่ะ โอวัลติน ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ขอบคุณมากๆ ต้องขอโทษภาพมันไม่นิ่ง ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีค่ะ